ที่พึ่งทางใจ เรื่อง สวดมนต์เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร การสวดมนต์เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร จะใช้บทสวดกรณียเมตตสูตร เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการเจริญเมตตา และอานุภาพแห่งเมตตา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนถึงแนวทาง ในการปฏิบัติให้เป็นที่รักใคร่ ให้เป็นผู้มีเสน่ห์ เช่น เป็นผู้ที่มีความองอาจ ซื่อตรง เคร่งครัด ว่าง่าย สอนง่าย อ่อนโยน ไม่เย่อหยิ่ง เมื่อสวดบทนี้แล้ว เทวดาจะรักษา ภูตผีปีศาจไม่รบกวน และเป็นที่รักของทั้งเทพ มนุษย์ และปีศาจ มีเรื่องเล่ากันว่า ในสมัยพุทธกาล มีพระสงฆ์ห้าร้อยรูป เรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า แล้วก็พากันมุ่งหน้าไปสู่ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้าน และไม่ลำบากเรื่องภัตตาหาร ชาวบ้านเห็นพระสงฆ์ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงถวายภัตตาหาร และได้นิมนต์ให้อยู่จำพรรษา การมาของพระภิกษุผู้ทรงศีล ผู้ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ได้สร้างความยินดีให้แก่หมู่มนุษย์ แต่สร้างความลำบากใจแก่เหล่ารุกขเทวดา เพราะเมื่อพระมาอยู่อาศัยในป่า ตามโคนต้นไม้ รุกขเทวดาก็ไม่กล้าอยู่สูงกว่าพระสงฆ์เพราะกลัวบาป จึงต้องลงจากวิมานมาอยู่ที่พื้นดิน ทำให้ประสบความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เหล่ารุกขเทวดาต่างคิดว่า อีกไม่กี่วัน พระสงฆ์คงย้ายไปที่อื่น แต่เหตุการณ์หาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะผ่านไปหลายวัน พระสงฆ์ก็ไม่ย้ายออกไปสักที รุกขเทวดาจึงแน่ใจว่า พระภิกษุเหล่านั้นจะต้องจำพรรษาอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ตกกลางคืน จึงแปลงกายเป็นผีหัวขาดบ้าง ทำเสียงโหยหวนน่ากลัวบ้าง ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณป่า พระสงฆ์ทั้งหลายต่างตกใจสะดุ้งกลัว โดนผีหลอกหวาดผวานอนไม่หลับกันทั้งคืน จนผิวพรรณเศร้าหมองผอมเหลืองไปตามๆกัน ไม่เป็นอันปฏิบัติธรรม ไม่สามารถข่มใจให้สงบได้เลย วันหนึ่ง พระสงฆ์เหล่านั้นจึงประชุมกัน ตกลงว่าจะหนีออกจากป่าแห่งนี้ เพราะทุกรูปโดนผีหลอกกันหมด แล้วจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่า ไม่มีที่ไหนจะเหมาะสมเท่ากับที่ป่าแห่งนั้นอีกแล้ว พระสงฆ์เหล่านั้นก็ยืนยันว่าจะไม่กลับไปอีก แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ต้องกลับไปที่เดิม แต่ก่อนจะไปต้องเรียนพุทธมนต์เพื่อเป็นอาวุธป้องกันตัวเสียก่อน เรียกว่าพุทธาวุธ หรืออาวุธของพระพุทธเจ้า นั่นก็คือการสวดกรณียเมตสูตรนั่นเอง เมื่อพระสงฆ์ได้เรียนพุทธมนต์ก็เกิดความมั่นใจ ก่อนเข้าป่า จึงได้พากันสาธยายกรณียเมตสูตร แล้วแผ่เมตตาไปยังเทวดา มนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย รุกขเทวดาเมื่อได้รับพลังของเมตตา ก็เกิดความร่มเย็นเป็นสุขไปทั่วป่า มีเมตตาจิตต่อพระสงฆ์เหล่านั้น มีความรู้สึกเหมือนพระสงฆ์เป็นญาติมิตรของตน จึงให้การต้อนรับ ดูแลรักษาอย่างดี ไม่ให้มีสิ่งใดมารบกวน ทำให้พระสงฆ์ปฏิบัติธรรม จนสามารถทำลายกิเลส บรรลุพระอรหันต์ได้ทุกรูป ถ้าใครไปนอนต่างถิ่นต่างที่ ก็ขอแนะนำให้สวดมนต์ และเจริญเมตตาบทกรณียเมตสูตร ก่อนนอนจะได้หลับสบาย เพราะคาถานี้จะช่วยคุ้มกันให้อุ่นใจ คาถากรณียเมตสูตรแบบย่อ เมตตัจจะ สัพพะโลกัสมิง มานะ สัมภาวะเย อปะริมาณังอุทธัง อะโท จะติริยัจจะ อสัมพาทัง อเวรัง อสปัตตัง ทิฏฐจรัง นิสินโน วาสยาโน วายาวะตัสสะ วิคะตะมิโทเอตัง สติงอทิฏเถยะ พรัมมะเมตัง วิหารัง อิทะมาหุทิฏฐิชะ อนุปคัมมะ สีลวา ทัสเสเนนะ สัมปันโน กาเมสุวิเนยยะ เคทังนะ หิชาตุ คัพพเสยยะ ปุณเรตีติ ขอแนะนำให้สวดมนต์และเจริญบทเมตตาบทกรณียเมตสูตรนี้ ท่านจะได้คาถาช่วยคุ้มกันให้อุ่นใจ